สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุ่นมีผลิตภัณฑ์น้องใหม่มาแรงมาแนะนำนะคะ ซึ่งนุ่นเองเนี่ยได้ลองใช้เองแต่ว่าอันนี้คือเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะใช้หรอกเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งนะคะที่แบบเราก็เล่นโทรศัพท์ไปนั่นแหละแต่แบบเออเห็นตัวนี้เด้งขึ้นมาหรือว่าจะลองใช้ดีเพราะว่าทุกวันนี้ทำงานค่อนข้างหนักแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลตัวเองเลยแล้วนุ่นไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาค่ะทุกคน estcera นะคะ estcera เนี่ยเขาเป็นคอลลาเจนนะคะทุกคนคือ นุ่นลองใช้ดูก็คือเราอะลองดื่มลองลองใช้เองเนี่ยมาประมาณสักสองกล่องได้แล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักแล้วก็ได้ลองใช้ดูเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยนุ่นเองอะดื่มทุกเช้าทุกเย็นเขาช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ผิวเราอะสว่างขาวขึ้นแล้วก็แล้วก็ ยังไงเดียคือนอนหลับก็ง่ายนะคะทุกคนเรียกได้ว่าค่อนข้างครบครันสำหรับคอลลาเจนตัวนี้เลยนะคะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูนะคะ estcera อย่าลืมไปซื้อ estcera แล้วก็มาอวดผิวสวยกัน